สวัสดีครับ ผมช่างเปียกกับร้านธนิดาเชียงกงครับ เมื่อนี่สิมาอัปเดตรถอีแตนครับผม ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมครับผมรถอยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ถามกันมาหลายบ่ได้บอกจักเทีย พี่น้องถามดูเอ้า รถอีแตนกันเนี่ย ครับ สภาพพร้อมใส่เลยพี่น้อง เจ้าบ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังดอก เอาไปขี่เลย รถครบทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มีฮอตไดนี่เจ้าเบิ้งนี่เอานี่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 ไดนี่นี่พูดน่ะ เจ้าไปต่อสายไฟเรียบร้อย ชาร์จ สำบายเครื่อง11แรง ET อย่างดี โอ้ยเอาไปใส่รถ สีข่อยก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเงาแวบคุณเจ้าเบิ้งว่าบ่มีผุ ไม่แข็งพร้อม ใส่ลงไปรถเจ้าน่ะ พูดน่ะคันสีอะเจ้าเสียงามปานใด คันสีเหลี่ยมโมงโมงอยู่ ป๊าดคันสีก็ดี กะทะก็ดียางก็พอใส่อยู่ รถเพิ่นก็ใส่ประจำแล้วนี่ไปญาติเพิ่นมา ด้านพี่น้อง บ่ได้ใส่ ครับผม รถคันนี้เพิ่นใส่ประจำ คันมาทางใดก็มาทาทางไหนก็ได้นี่เจ้าว่าขอดปากเป็นพุ่นมีเห็นรถป๋องสีก็ทาแลกให้ยังดีพุ่นเพิ่นเกี่ยวหญ้าพร้อมได้แล้วนี่ว่ายันนั่น มันผูนี่พุ่นน่ะคันสีโอ้ยพวกกระบะนี่งามคันสีก็งาม เจ้าสิเอาแบบไหน พุ่นเจ้าบาพุ่นน่ะ เอาเบิ่งเบิ่งรายละเอียดให้เพิ่นเบิ่งดีๆเต็นท์น้อยเฮานี่เหมาะเขาให้เขาสวนแก้ปุ๋ยแก้ยาเกี่ยวหญ้าให้งัว แม่นมันนี่ล่ะ หาใส่ได้ พุ่นเบรกเบิกดีพวงมาลัยดี พุ่น เอาได้สตาร์ทให้เบิ่ง โอ้รถมันรุ่นนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่โดนขมุนถือบ่เนาะ เฮ้ย แรง เออ โอ้ โอ้ ร้อนแรงเนาะ โอ้เบรกก็ดี ยอดยอดพี่น้อง จับก่อน ดอกหูเว้ากันบ่ได้ยิน เป็นได ข่อยบ่ได้คุยดอก รถดีอีหลี อยากได้มาเอารถ ราคาบ่แพง ราคาบ่แพง ขายพร้อมเครื่องเรียบร้อย พร้อมกระบะ เอาไปใส่รถ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลย 38,000 เอาไปโลด แค่เครื่องเจ้าก็คุ้มแล้ว เอาไปเลย ใส่รถ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอก เจ้าขี่จากนี่ไปฮอดเชียงใหม่ก็ขี่ไปโลด คันพี่น้องบ่ว่า ขี่ไปเลย โอ้ย ประหยัดน้ำมันพร้อม รุ่นนี้ โอ้ ราคาบ่แพงดอกพี่น้อง มาเอาโลด อย่าลืมโทรไว้ ได้ก่อน เอาเด้อพี่น้อง ติดต่อได้ จากช่างเปียก หรือร้านธนิดาเซียงกง เบอร์โทร 0837193845 ทางยูทูบ เฟซบุ๊ค เพจ อย่าลืมกดติดตาม เปิดพ้อกดปั๊บโลด บ่ต้องไปแนมหาหยัง แนมหาตัวดำๆ ที่เขียนว่าติดตามปั๊บ แล้วก็กดกระดิ่งปั๊บ บ่แม่นกดกระดิ่งงัวเด้ กดกระดิ่งในโทรศัพท์นี่ปั๊บ เรียบร้อย โอ้ย เห็นข่อยประจำ บ่ต้องคิดยาก เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง 38,000 อย่าลืม ครับ เอาแค่นี้ล่ะครับผม ครับ สวัสดีครับผม